สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพามาชมไม้โบราณไม้หายากนะคะ ตัวนี้นะเขาเรียกว่าศรีปราชญ์นะ อันนี้ก็คือใบที่3มาแล้วนะคะ ใครที่สะสมไม้นะคะตระกูลอโกนิมานะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหายากเป็นไม้หายากนะคะ อันนี้ก็คือใบที่3มาแล้ว ทุกที่รัก แล้วก็ใครนะคะสนใจนะอยากจะมีไปเก็บสะสมไว้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับศรีปราชญ์นะ สวยมากทุกคนดูดิ เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ รับรองว่าสวยงามนะคะ สวยงามสมราคาแน่นอนนะคะ ต้นนี้ราคาติดอยู่ที่ 2,790 นะ วันนี้นะคะถ้าใครรับสามารถแอดไลน์ได้เลย ได้ราคาพิเศษนะคะ ให้ราคาพิเศษ 2,590 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วน อันนี้คือรวมจัดส่งให้เลยนะ ส่วนอโกนิมานะคะ เซตอื่นๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ตัวอื่นๆสามารถสอบถามได้นะคะ มีเยอะมากๆมากกว่าที่โชว์นะคะ ส่วนใครที่สนใจศรีปราชญ์อย่าลืมนะคะ แอดไลน์มาเลย เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe นั่นแหละนะคะ กด sub ให้เขาด้วยนะโอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ